ทีเด็ดฟุตบอลประจำวันอังคารที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าท่านอยู่กับเหลาร้อยหลาอีกเช่นเคยครับ สวัสดีวันต้นเดือนแบบนี้ครับเปิดศักราชใหม่ต้นเดือนมีนาคมแบบนี้ครับวันนี้มีให้กันห้าคู่นะครับอัดแน่นจัดเต็มกับเหลาร้อยหลานะครับผม ห้าคู่วันนี้เป็นทางด้านของพรีเมียร์ลีกอังกฤษหนึ่งคู่นะครับแล้วก็ เอฟ เอ คัพสามคู่แล้วก็ปิดท้ายกันที่โคปาอิตาเลียคัพนะครับ เป็นทางด้านของ เอ ซี มิลานเจอกับอินเตอร์มิลานนะครับคู่นี้มันแน่นอนนะครับจะเป็นยังไงนั้นนะครับก็มาติดตามกันต่อเลยนะครับ คู่แรกนะครับเป็นทางด้านของปีเตอร์โบโรนะครับไปกันที่ เอฟ เอ คัพก่อนนะครับเปิดบ้านรับการเยือนของแมนซิตี้นะครับวันนี้นะครับคู่สองเป็นทางด้านของคริสตัลพาเลซนะครับเปิดบ้านรับการเยือนของสโต๊กซิตี้แล้วก็แวะกันไปที่พรีเมียร์ลีกของอังกฤษนะครับเบอร์ลี่เปิดบ้านรับการเยือนของเลสเตอร์ซิตี้นะครับ แล้วก็กลับไปที่ เอฟ เอ คัพก็เป็นทางด้านของ มิดเดิลสโบรนะครับเปิดบ้านรับการเยือนของสเปอร์นะครับสุดท้ายปิดท้ายกันที่ โคปาอิตาเลียคัพนะครับเป็นทางด้านของเอซีมิลานเจอกับอินเตอร์มิลานในสนามเดียวกันนะครับ วันนี้ห้าคู่นะครับอัดแน่นจัดเต็มอยู่ที่นี่ที่เดียวนะครับกับเหลาร้อยหลานะครับไปเริ่มกันที่เอเชียนแฮนดิแคปกันก่อนเลยนะครับคู่แรกปีเตอร์โบโรนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของแมนซิตี้คู่นี้เป็นทางด้านของแมนซิตี้ต่อราคาที่สองลูกควบสองลูกครึ่งเลยนะครับ คู่ที่สองเป็นคริสตัลพาเลซนะครับเปิดบ้านรับการเยือนของสโต๊กซิตี้คู่นี้คริสตัลพาเลซเนี่ยต่อที่ครึ่งควบลูกนะครับคู่ที่สามนะครับเบอร์ลี่กับเลสเตอร์เลสเตอร์ต่อที่ราคาเสมอนะครับแล้วก็เป็นทางด้านของ มิดเดิลสโบรครับเป็นรองสเปอร์อยู่หนึ่งลูกนะครับแล้วก็คู่สุดท้ายเป็นอินเตอร์มิลานนะครับต่อราคาเสมอนะครับบอลวันนี้เป็นทางด้านของ บอลถ้วยนะครับกลางสัปดาห์นี้นะครับผม แล้วก็ มีทางด้านของ พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับคู่เดียวนะครับไปกันที่วิเคราะห์กันต่อเลยนะครับคู่แรกกันก่อนเลยนะครับเตอร์โบโร วันนี้เจอกับงานหนักเลยนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้วันนี้นะครับที่เวสตันโฮมสเตเดียมนะครับอุณหภูมิเจ็ดองศาพยากรณ์อากาศว่าฝนจะตกด้วยนะครับทางด้านของปีเตอร์โบโรนะครับฟอร์มในทางด้านของบอลลีกเนี่ยไม่ค่อยดีนะครับแต่บอลถ้วยเนี่ยเข้ามารอบลึกเลยนะครับเจอกับแมนซิตี้วันนี้จะรอดหรือไม่นะครับคู่นี้ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับ นัดนี้นัดแรกนะครับไปดูสถิติกันต่อเลยนะครับผลงานล่าสุดของทั้งคู่นะครับนับเฉพาะหกนัดหลังเนี่ยทางด้านของปีเตอร์โบโรเก็บได้เพียงคะแนนเดียวเท่านั้นนะครับที่เสมอกับเรดดิ้งไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ล่าสุดก็เพิ่งแพ้กับเฮาซิตี้ไป สามศูนย์ นะครับแพ้ฟูลแลม สองหนึ่ง แพ้ดาร์บี้เคาน์ตี้นะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ ชนะ แพ้เปสตันนอตเอ็นนะครับ หนึ่งศูนย์ แพ้คาร์ดิฟซิตี้สี่ประตูต่อศูนย์นะครับ ทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเพิ่งเบียดเฉือนชนะเอเวอร์ตันมาหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับก่อนหน้านั้นเนี่ยสะดุดแพ้ให้กับสเปอร์ในบ้านนะครับสามประตูต่อสองชนะสปอร์ติ้งลิสบอนใน บอลยุโรปนะครับ ห้าศูนย์ ชนะนอริช สี่ศูนย์ ชนะทางด้านของเบรนท์ฟอร์ด สองศูนย์ นะครับชนะฟูลแลมใน เอฟ เอ คัพ สี่ประตูต่อหนึ่งนะครับ ผลงานนับเฉพาะเกมในบ้านของปีเตอร์โบโรนะครับหกนัดหลังเนี่ยชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้ถึงสี่นัดนะครับล่าสุดก็แพ้ให้กับเฮาซิตี้ไป สามศูนย์ นะครับเสมอเรดดิ้ง ศูนย์ศูนย์ ครับแพ้เปรสตันนอตเอ็น หนึ่งศูนย์ ชนะ คิว พี อาร์ ใน เอฟ เอ คัพมาได้นะครับ สองศูนย์ แพ้เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับ สองศูนย์ แพ้โคเวนทรีซิตี้นะครับสี่ประตูต่อหนึ่งทางด้านของแมนซิตี้บ้างครับหกนัดหลังนับเฉพาะเกมเยือนเนี่ยมีนัดเดียวเท่านั้นที่เสมอนะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งกับเซาท์แฮมป์ตันที่เหลือเนี่ยชนะทั้งหมดห้านัดนะครับชนะเอเวอร์ตัน หนึ่งศูนย์ ชนะสปอร์ติ้งลิสบอน ห้าศูนย์ นะครับชนะนอริช สี่ศูนย์ ชนะสวิดอนทาวน์ใน เอฟ เอ คัพนะครับสี่ประตูต่อหนึ่งชนะอาร์เซนอลสองประตูต่อหนึ่งนะครับฟอร์มเนี่ยสุดยอดมากนะครับทางด้านของแมนซิตี้ เรตติ้งวันนี้ความยากอยู่ที่เจ้าบ้านอย่างปีเตอร์โบโรแน่นอนครับห้าคะแนนนะครับทางด้านของแมนซิตี้อยู่ที่หนึ่งคะแนนนะครับ นัดหน้าปีเตอร์โบโรไปเยือนทางด้านของฮัดเดอร์ฟิลด์นัดหน้าแมนซิตี้เจอกับแมนยูในศึกดาร์บี้แมตช์เมืองแมนเชสเตอร์นะครับคะแนนความยากอยู่ที่ห้าคะแนนต่อด้วยต้องเปิดบ้านรับสปอร์ติ้งลิสบอนในยูฟ่ายูอา ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับก็ห้าคะแนนนะครับเพราะว่ามีตุนอยู่แล้วนะครับถึงสี่ สี่ลูกนะครับ ผู้เล่นวันนี้ครับทางด้านเจ้าบ้านเนี่ยลงสนามเต็มทีมแน่นอนครับทางด้านของแมนซิตี้นะครับ ขาดโคพาเมอร์นะครับที่เหลือเนี่ยเป็นสำรองทั้งนั้นนะครับตัวหลักอยู่ครบ เป๊ปก็เลือกสรรได้ครบเลยนะครับอาจจะพักตัวหลักบางตัวนะครับเพราะว่าบอลเนี่ยห่างชั้นกันมากนะครับแล้วก็ต้องไป เก็บฟอร์มนะครับเก็บผู้เล่นไว้เจอกับแมนแมนยูในนัดหน้านะครับ คู่นี้ครับเหล่าร้อยหลามองว่าครับเป็นทางด้านของแมนซิตี้เนี่ยต่อถึงสองลูกควบสองลูกครึ่งนะครับแต่ทางด้านของปีเตอร์โบโรนะครับฟอร์มไม่ค่อยดีในลีกก็จริงนะครับแต่บอลนัดเดียวแบบนี้นะครับอะไรก็จะตัดสินไม่ได้นะครับถ้าอุดอยู่นะครับ เสมอได้ต่อเวลาได้นะครับไปลุ้นที่จุดโทษก็ยังมีโอกาสชนะได้นะครับทางด้านของปีเตอร์โบโรแต่นัดนี้นะครับ ถึงจะเป็นสำรองของแมนซิตี้นะครับ ฟุตบอลแล้วก็มาตรฐานฟุตบอลก็ยังห่างชั้นกับปีเตอร์โบโรพอสมควรนะครับ เพราะฉะนั้นคู่นี้ครับเหล่าร้อยหลามองว่าครับให้ต่อที่แมนซิตี้นะครับสองลูกควบสองลูกครึ่งดีกว่าครับ ไปต่อกันที่คู่ที่สองนะครับเป็นคริสตัลพาเลซเปิดบ้านรับการเยือนของสโต๊กซิตี้คู่นี้ที่เซลเฮิร์สปาร์คนะครับอุณหภูมิแปดองศามีพยากรณ์อากาศว่าฝนจะตกด้วยนะครับเตะกันตีสองครึ่งตามเวลาประเทศไทยครับคู่นี้เจอกันมาหกครั้งหลังนะครับเป็นทางด้านของคริสตัลพาเลซชนะได้ถึงห้าครั้งนะครับสโต๊กซิตี้ชนะได้หนึ่งครั้งล่าสุด เป็นทางด้านของคริสตัลพาเลซนะครับย้อนไปปี สองพันสิบแปด นู่นเลยในพรีเมียร์ลีกบุกไปเยือนแล้วก็ชนะมาได้ สองหนึ่ง นะครับปี สองพันสิบเจ็ด เป็นคริสตัลพาเลซก็ชนะได้ สองหนึ่ง ในบ้านนะครับปี สองพันสิบเจ็ด เช่นกันนะครับสโต๊กชนะได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นัดเดียวที่ชนะได้นะครับที่เหลือเนี่ยในบ้านของคริสตัลพาเลซ พาเลซชนะได้ทั้งหมดสามนัดรวดนะครับ สี่หนึ่ง สองหนึ่ง แล้วก็หนึ่งประตูต่อศูนย์ใน เอฟ เอ คัพปี สองพันสิบหก นะครับการเดินทางวันนี้ครับจากสโต๊กออนเทนนะครับมาที่ลอนดอนสองร้อยยี่สิบแปดกิโลเมตรนะครับ มาดูผลงานกันบ้างครับหกนัดหลังนะครับทางด้านของเจ้าบ้านนะครับ หกนัดหลังเนี่ยชนะสองเสมอสามแพ้หนึ่งนะครับล่าสุดก็เสมอกับเบอร์ลี่มานะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งก่อนหน้านั้นไปเยือนวัตฟอร์ดฟอร์มดีเลยนะครับถล่มได้ถึงสี่ประตูต่อหนึ่งแพ้เชลซีนัดเดียวครับที่แพ้หนึ่งประตูต่อศูนย์เสมอเบรนท์ฟอร์ดนะครับ ศูนย์ศูนย์ เสมอนอริชหนึ่งประตูต่อหนึ่งชนะฮาร์ลิพูลนะครับใน เอฟ เอ คัพสองประตูต่อศูนย์ทางด้านของสโต๊กซิตี้บ้างครับเพิ่งแพ้ให้กับบอร์นมัธมานะครับสองประตูต่อหนึ่งแพ้ลูตัน สองหนึ่ง นะครับสองนัดที่แพ้เนี่ยสะดุดมาสองนัดติดแล้วนะครับทางด้านของสโต๊กแล้วก็ไม่ชนะใครมาสี่นัดแล้วนะครับหกนัดหลังเนี่ยก็ชนะได้แค่สองนัดเสมอสองนัดแล้วก็แพ้สองนัดนะครับในแชมเปี้ยนชิพก็เสมอกับเบอร์มิงแฮม สองสอง นะครับไปเยือนนอตติงแฮมฟอเรสต์เสมอ สองสอง ชนะสวอนซีซิตี้ สามศูนย์ นะครับชนะวีแกนใน เอฟ เอ คัพมานะครับสองประตูต่อศูนย์ครับ ทางด้านของคริสตัลพาเลซนับเฉพาะเกมในบ้านนะครับในพรีเมียร์ลีกเนี่ยก็ยังกระท่อนกระแท่นอยู่นะครับแต่ใน เอฟ เอ คัพเนี่ยผลงานดีนะครับ ล่าสุดเสมอกับเบอร์ลี่ หนึ่งหนึ่ง นะครับแพ้เชลซี หนึ่งศูนย์ ชนะฮาร์ลิพูล สองศูนย์ ครับแพ้ลิเวอร์พูล สามหนึ่ง แพ้เวสต์แฮม สามสอง ชนะนอริชซิตี้ในบ้านนะครับสามประตูต่อศูนย์ทางด้านของสโต๊กซิตี้ครับ เพิ่งแพ้บอร์นมัธมานะครับสองประตูต่อหนึ่งเสมอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ สองสอง ครับเสมอฮัดเดอร์ฟิลด์ หนึ่งหนึ่ง แพ้โคเวนทรีซิตี้ หนึ่งศูนย์ นะครับชนะเฮาซิตี้ สองศูนย์ ชนะ คิว พี อาร์ สองประตูต่อศูนย์นะครับเกมเยือนของสโต๊กค่อนข้างดีนะครับ ทางด้านของเจ้าบ้านนะครับวันนี้คะแนนความยากอยู่ที่หนึ่งคะแนนเท่านั้นเองนะครับเพราะเจอทีม ลีกล่างนะครับลีกที่อ่อนกว่านะครับสโต๊กซิตี้ครับวันนี้อยู่ที่สามคะแนนนะครับเต็มร้อยอยู่ที่สี่สิบสี่คะแนน ที่เจอกับคริสตัลพาเลซวันนี้นัดหน้าคริสตัลพาเลซเจอวูฟนะครับต่อด้วยแมนซิตี้นะครับสโต๊กซิตี้นัดหน้าเจอแบ็กพูลนะครับต่อด้วยการไปเยือนปีเตอร์โบโรนะครับผู้เล่นวันนี้ครับทางด้านเจ้าบ้านเนี่ยขาด โจวอร์ดนะครับกองหลังตัวหลักนะครับอาจจะต้องรอเช็คความฟิตนะครับที่เหลือลงสนามได้ตามปกตินะครับทางด้านของวินเฟรดซาฮาก็กลับมาแล้วกระชากลากเลื้อยได้ตามปกตินะครับความหวังก็อยู่ที่เขาแหละครับวันนี้ครับว่าจะทำเกมได้หรือไม่คู่นี้ครับเหล่าร้อยหลามองว่าครับต่อกันที่ครึ่งควบลูกนะครับราคาน่ารักน่าลุ้นอีกแล้วนะครับ เจ้าบ้านอย่างคริสตัลพาเลซนะครับฟอร์มกลับมาแล้วนะครับตัวหลักกลับมาแล้วหายเจ็บกลับมาแล้วนะครับผู้เล่นเนี่ยมีความฟิตมากกว่าแล้วก็แรงจูงใจที่อยากจะเล่นในถ้วยนี้นะครับรอบลึกๆเนี่ยมีมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับเหล่าร้อยหลามองว่าคริสตัลพาเลซน่าจะเบียดชนะได้ไม่ยากนะครับไปลุ้นกันที่เม็ดที่สองนะครับผม ฟันไปเลยครับคู่นี้คริสตัลพาเลซครับต่อที่ครึ่งควบลูกครับผม กลับไปที่พรีเมียร์ลีกของอังกฤษกันก่อนนะครับคู่ที่สามของเรานะครับเบอร์นลี่ครับเปิดบ้านรับการเยือนของเลสเตอร์ซิตี้คู่นี้เตะกันตีสองสี่สิบห้านาทีนะครับตามเวลาประเทศไทยที่เทิร์ฟมอร์นะครับอุณหภูมิสี่องศาเมฆครึ้มเต็มท้องฟ้าเลยนะครับคู่นี้เจอกันมาหกครั้งหลังเนี่ยเป็นทางด้านของ เลสเตอร์นะครับถือสถิติเหนือกว่าชนะได้ถึงสามครั้งนะครับล่าสุดเสมอกันในบ้านของเลสเตอร์นะครับ สองสอง ก่อนหน้านั้นก็เสมอกันนะครับในบ้านของเบอร์ลี่หนึ่งประตูต่อหนึ่งปี สองพันยี่สิบเนี่ยเป็นเลสเตอร์ชนะได้ สี่สอง เบอร์ลี่ก็ชนะได้เช่นกันนะครับสองประตูต่อหนึ่งปี สองพันสิบเก้า เป็นเลสเตอร์นะครับชนะได้ทั้งไปและกลับสองประตูต่อหนึ่งทั้งสองนัดนะครับการเดินทางวันนี้ครับจากเลสเตอร์มาที่เบอร์ลี่หนึ่งร้อยสี่สิบเก้ากิโลเมตรนะครับตารางคะแนนครับ พรีเมียร์ลีกของอังกฤษนะครับแมนซิตี้นำเป็นจ่าฝูงอยู่นะครับทางด้านของเลสเตอร์ซิตี้ แข่งไป ยี่สิบสาม นัดครับมี ยี่สิบเจ็ด คะแนนประตูได้เสียลบอยู่ หก ลูกนะครับอยู่อันดับที่ สิบสาม ห่างจากเบอร์ลี่อยู่ หก แต้มนะครับเบอร์ลี่อยู่อันดับที่ สิบแปด นะครับแข่งไป ยี่สิบสี่ นัดมี ยี่สิบเอ็ด คะแนนประตูได้เสียลบอยู่ แปด ลูกถ้านัดนี้เบอร์ลี่พลิกชนะนะครับก็ขยับขึ้นไปชิดกับ ทางด้านของ เลสเตอร์เลยนะครับอยู่อันดับที่ สิบห้า แทนเบรนท์ฟอร์ดเลยนะครับถ้านัดนี้ชนะนะครับเบอร์ลี่ เรียกกันว่าหลุดจากโซนอันตรายเลยนะครับเพราะฉะนั้นแรงจูงใจยอดเยี่ยมมากครับสำหรับเบอร์ลี่แล้วก็ผลงานค่อนข้างดีนะครับช่วงหลังนะครับ มาดูกันต่อเลยครับผลงานล่าสุดของทั้งคู่นะครับหกนัดหลังที่ผ่านมาทีมท้ายตารางอย่างเบอร์ลี่เนี่ยหกนัดหลังเนี่ยยังไม่ แพ้แค่นัดเดียวครับแพ้ให้กับลิเวอร์พูลนัดเดียวนะครับชนะสองนัดเสมอสามนัดนะครับล่าสุดก็เสมอกับคริสตัลพาเลซได้นะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งเกมนั้นเนี่ยเบอร์ลี่เนี่ยบุกเข้าใส่คริสตัลพาเลซ พอสมควรนะครับถือว่าทำเกมได้ค่อนข้างเป็นรูปเป็นร่างขึ้นนะครับก่อนหน้านั้นก็ชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์ได้นะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ชนะไบรตันได้นะครับในการไปเยือน สามศูนย์ เลยนะครับแล้วก็แพ้กับลิเวอร์พูลแค่ หนึ่งศูนย์ เท่านั้นเสมอแมนยูได้ครับ หนึ่งหนึ่ง เสมอวัตฟอร์ดศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับทางด้านของเลสเตอร์บ้างครับ หก นัดหลังเนี่ยแพ้ถึง สาม นัดนะครับ ชนะ สอง นัดเสมอ หนึ่ง นัดล่าสุดในเกมยุโรปเนี่ยไปเยือนแลนเดอร์ ชนะมาได้ สามหนึ่ง นะครับ ฟอร์มนัดนั้นค่อนข้างดีนะครับ ในเกมเยือน ก่อนหน้านั้นไปเยือนวูฟแพ้มา สองหนึ่ง นะครับ ในบ้านเนี่ยเปิดบ้านชนะแรนเดอร์ไป สี่ ประตูต่อหนึ่ง ที่เหลือเนี่ยเสมอเวสต์แฮม สองสอง ครับ แพ้ลิเวอร์พูลนะครับ สองศูนย์ แพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์ สี่ ประตูต่อหนึ่ง เกมเยือนก็ยังมีปัญหาอยู่นะครับ ทางด้านของเลสเตอร์ซิตี้ทางด้านเจ้าบ้านอย่างเบอร์ลี่นะครับนับเฉพาะเกมในบ้าน หก นัดหลังที่ผ่านมาเนี่ยชนะ หนึ่ง นัดเท่านั้นเองนะครับ เสมอถึง สาม นัด แพ้ สอง นัดนะครับ แต่ล่าสุดเนี่ยชนะท็อตแนมฮอสเปอร์เลยนะครับ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ ก่อนหน้านั้นแพ้ลิเวอร์พูล หนึ่งศูนย์ นะครับ เสมอแมนยู หนึ่งหนึ่ง เสมอวัตฟอร์ด ศูนย์ศูนย์ นะครับ แพ้ฮัดเดอร์สฟิลด์ สอง ประตูต่อหนึ่ง เสมอเวสต์แฮม ศูนย์ ประตูต่อศูนย์ ทางด้านของเลสเตอร์ซิตี้บ้างนะครับ หก นัดหลังนับเฉพาะเกมเยือน ชนะแค่นัดเดียวเท่านั้นเองนะครับ คือนัดล่าสุดนะครับ ชนะไป สาม ประตูต่อหนึ่งกับแลนเดอร์นะครับ ที่เหลือเนี่ยแพ้ถึง สี่ นัดนะครับ แพ้ สี่ นัดติดเลยนะครับ แล้วก็เสมอ หนึ่ง นัด แพ้วูฟแฮมตันนะครับ สองหนึ่ง แพ้ลิเวอร์พูล สองศูนย์ แพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์ สี่หนึ่ง แพ้แมนซิตี้ หกสาม เสมอลิเวอร์พูลนะครับในลีกคัพนะครับ สาม ประตูต่อสามครับ นับเฉพาะเกมเยือนนะครับ ทางด้านของเบอร์ลี่วันนี้คะแนนความยากอยู่ที่ สาม คะแนนนัดหน้าเปิดบ้านรับเชลซี คะแนนความยากอยู่ที่ ห้า คะแนนเลยนะครับ ทางด้านของเลสเตอร์นัดนี้อยู่ที่ สอง คะแนนนัดหน้าก็ สอง คะแนนนะครับ เปิดบ้านรับลีดยูไนเต็ดนะครับ ทางด้านของเลสเตอร์ซิตี้ผู้เล่นบ้างครับขุมกำลังทางด้านของเจ้าบ้านวันนี้ขาดอิลิกปีเตอร์นะครับรอเช็คความฟิต กุนมุนซันยังรอเช็คความฟิตอยู่ยังไม่หายเจ็บกลับมานะครับวีด้านะครับอีกคนหนึ่งรอเช็คความฟิตอยู่นะครับ ทางด้านของเลสเตอร์นะครับ ขาดตัวหลักอย่างเจมี่วาร์ดี้นะครับคาซินเย่นะครับ ไรอันเบอร์ทานนะครับจอห์นนี่อีแวนนะครับแล้วก็รวมไปถึงเจมส์จัสตินนะครับ เรียกกันว่ายังแกว่งอยู่ครับทางด้านของเลสเตอร์ซิตี้วันนี้นะครับช่วงนี้นะครับ ก็ต้องรอดูครับว่ากุนซืออย่างโรเจอร์จะทำยังไงต่อนะครับ คู่นี้ครับเหล่าร้อยหลามองว่านะครับเป็นทางด้านของเลสเตอร์ในต่อมาแค่ราคาเสมอนะครับบอลจะยิงมันต้องต่อเยอะกว่านี้นะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับเบอร์ลี่หนีตายแบบนี้ท้ายตารางแบบนี้ถ้ามีคะแนนหรือถ้าชนะขยับหนีโซนอันตรายเลยนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้เทใจให้เบอร์ลี่ครับ รองที่เบอร์ลี่ราคาเสมอหรือราคาปอปอครับ กลับไปต่อกันที่ เอฟ เอ คัพกันต่อนะครับคู่ดึกนะครับ คู่นี้เตะกันตีสองห้าสิบห้านาทีตามเวลาประเทศไทยครับมิดเดิลสโบรครับเปิดบ้านรับการเยือนของท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับที่ริเวอร์ไซด์สเตเดียมนะครับอุณหภูมิห้าองศาเมฆครึ้มเต็มท้องฟ้าเลยนะครับคู่นี้เจอกันมาหกครั้งเนี่ยเป็นทางด้านของสเปอร์ชนะได้ถึงสี่ครั้งนะครับเสมอกันหนึ่งครั้งมิดเดิลสโบรชนะได้หนึ่งครั้งนะครับใน เอฟ เอ คัพปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมาเป็นทางด้านของสเปอร์นะครับชนะได้สองประตูต่อหนึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยก็เสมอกันในบ้านของโบโรนะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งปี สองพันสิบเจ็ด ครับกับปี สองพันสิบหก เนี่ย สเปอร์ชนะได้ทั้งไปและกลับนะครับในพรีเมียร์ลีกนะครับ ก่อนหน้านั้นปี สองพันเก้า แล้วก็ สองพันแปด เป็นทางด้านของสเปอร์ชนะได้ในบ้านนะครับ สี่ศูนย์ มิดเดิลสโบรชนะได้ในบ้าน สอง ประตูต่อหนึ่งนะครับ ในบ้านของโบโรเนี่ยมีนัดเดียวที่แพ้ให้กับท็อตแนมฮอสเปอร์ คือแพ้ไป สอง ประตูต่อหนึ่งนะครับ ก็ยังแพ้ไม่ขาดนะครับทางด้านของมิดเดิลสโบร การเดินทางวันนี้จากลอนดอนมาที่มิดเดิลสโบรนะครับ สามร้อยสี่สิบ กิโลเมตรนะครับ สถิติคู่นี้ครับ หก นัดหลังที่ผ่านมานะครับ ทางด้านเจ้าบ้านก่อนเลยนะครับเพิ่งแพ้ให้กับบาร์นสลีย์มานะครับ สามสอง ก่อนหน้านั้นชนะเวสต์บรอมบริชอัลเบียนไป สองหนึ่ง แพ้บริสตอลซิตี้ในการไปเยือนนะครับ สองหนึ่ง เปิดบ้านรับดาร์บี้ชนะไป สี่หนึ่ง เสมอ คิว พี อาร์ สองสอง เสมอแมนยู หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง แล้วก็บทเอาชนะมาได้นะครับ ใน ใน เอฟ เอ คัพนะครับ ทางด้านของสเปอร์ครับ หก นัดหลังนะครับ ชนะ สาม แพ้ สาม นะครับ ล่าสุดชนะลีดยูไนเต็ดได้ถึง สี่ ประตูต่อศูนย์นะครับ ก่อนหน้านั้นเนี่ยแพ้เบอร์ลี่ หนึ่งศูนย์ นะครับ ชนะแมนซิตี้ สามสอง แพ้วูฟแฮมตันครับ สองศูนย์ แพ้เซาท์แฮมตัน สามสอง นะครับ ชนะไบรตันใน เอฟ เอ คัพนะครับ สาม ประตูต่อหนึ่ง บอลถ้วย เอฟ เอ คัพก็ยังถือว่ายัง ใช้ได้นะครับทางด้านของท็อตแนมฮอสเปอร์แต่มาดูสถิติทางด้านของเจ้าบ้านอย่างโบโรกันก่อนครับ เวลากลับมาอยู่ในบ้านแล้วเนี่ยแผงฤทธิ์อย่างรุนแรงครับมิดเดิลสโบรครับยังไม่แพ้ใครใน หก นัดหลังเกมในบ้านนะครับ ล่าสุดก็ชนะเวสต์บรอม สองหนึ่ง นะครับ ชนะดาร์บี้ สี่หนึ่ง ชนะโคเวนทรี หนึ่งศูนย์ นะครับ ชนะเรดดิ้ง สองหนึ่ง ชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ สองศูนย์ ชนะบอร์นมัธนะครับ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์นะครับ เรียกกันว่า หก นัดหลังเนี่ยชนะรวดเลยนะครับ เกมในบ้านของมิดเดิลสโบรค่อนข้างดีนะครับ ทางด้านของท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับ นับเฉพาะเกมเยือน ชนะ สาม ครับ แพ้ สาม นะครับ ล่าสุดก็ชนะลีดยูไนเต็ดมาได้ สี่ศูนย์ ก่อนหน้านั้นแพ้เบอร์ลี่ หนึ่งศูนย์ นะครับ ชนะแมนซิตี้ สามสอง แพ้เชลซี สองศูนย์ ครับ ชนะเลสเตอร์ สามสอง แพ้เชลซี สอง ประตูต่อศูนย์นะครับ เป็นลีกคัพหนึ่งนัดนะครับ ทางด้านของเชลซีกับสเปอร์นะครับ แล้วก็พรีเมียร์ลีกหนึ่งนัดนะครับ เรตติ้งวันนี้ครับคะแนนความยากอยู่ที่มิดเดิลสโบรครับสามคะแนนก็ยังมีมุมที่เรียกกันว่าอาจจะเสมอหรืออาจจะเบียดชนะได้นะครับ ทางด้านของโบโรทางด้านของสเปอร์ครับวันนี้สองคะแนนนะครับเต็มห้านะครับก็ยังเป็นงานง่ายอยู่นะครับ ทางด้านของขุมกำลังกันบ้างครับ เจ้าบ้านเนี่ยไม่มีรายงานผู้เล่นได้รับบาดเจ็บหรือพักนะครับ ทางด้านของท็อตแนมฮอสเปอร์เจ้าเก่าอย่างลูคัสโมล่าครับแล้วก็โอลิเวอร์สคิปนะครับยังรอเช็คความฟิตอยู่แล้วก็ทางกังก้าด้วยนะครับ ที่รอเช็คความฟิตอยู่คู่นี้เป็นทางด้านของสเปอร์ครับต่อมาที่หนึ่งลูกเต็ม เหลาร้อยหลามองว่าครับโบโรในบ้านเหนียวมากนะครับ คู่นี้นะครับถ้าชนะแพ้อาจจะแพ้แค่หนึ่งลูก หรือไม่งั้นอาจจะยื้อถึงต่อเวลาพิเศษหรือยิงลูกโทษได้นะครับ เพราะฉะนั้นคู่นี้ครับ ไว้วางใจให้สิงห์ดีกว่านะครับ ให้รองที่มิดเดิลสโบรครับ ราคาหนึ่งลูกเต็มครับ ไปท้ายกันที่ศึก อิตาเลียโคปานะครับหรือว่าโคปาอิตาเลียคัพนะครับคู่นี้เลยครับศึกร่วมเมืองมิลานนะครับมิลานดาร์บี้วันนี้เตะกันตีสามตรงครับตามเวลาประเทศไทยที่สตาดิโอกุสเป้มาซ่านะครับบ้านของทั้งสองทีมเลยนะครับเรียกได้ว่าอยู่ที่ยูนิฟอร์มนะครับวันนี้เป็น เอ ซี มิลานอยู่ยูนิฟอร์มเจ้าบ้านนะครับแล้วก็อินเตอร์มิลานอยู่ยูนิฟอร์มทีมเยือนนะครับวันนี้นะครับเป็น เอ ซี มิลานเปิดบ้านรับอินเตอร์มิลานแทนนะครับวันนี้คู่นี้เจอกันมาหกครั้งหลังเนี่ยสถิติอยู่ที่อินเตอร์มิลานชนะสามครั้งนะครับ เอ ซี มิลานชนะสองครั้งเสมอกันหนึ่งครั้งนะครับล่าสุดเนี่ยเป็นทางด้านของ เอ ซี มิลานนะครับชนะได้สองประตูต่อหนึ่งในฐานะทีมเยือนนะครับก่อนหน้านั้นเสมอกัน หนึ่งหนึ่ง นะครับใน เอ ซี มิลานฐานะเจ้าบ้านนะครับอินเตอร์มิลานชนะได้ครับ สามศูนย์ ในต้นปีที่แล้วนะครับก่อนหน้านั้นเนี่ยเป็นอินเตอร์ชนะได้ต่อเนื่องนะครับสองประตูต่อหนึ่งปีที่แล้วถ้วยใบนี้นะครับ เอ ซี มิลานชนะได้ในปี สองพันยี่สิบ นะครับสองประตูต่อหนึ่งแล้วก็ปี สองพันยี่สิบ เช่นกันอินเตอร์มิลานชนะไปสี่ประตูต่อสองนะครับ คู่นี้แปลกนะครับ มิลานดาร์บี้แต่สกอร์ออกค่อนข้างสูงทั้งนั้นนะครับ ผลงานล่าสุดของทั้งคู่ครับทางด้านเจ้าบ้านอย่าง เอ ซี มิลานก่อนนะครับล่าสุดเพิ่งเสมอกับอูดิเนเซ่ไปนะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งก่อนหน้านั้นไปเยือนซาแลนิทาน่าเสมอแบบผิดหวังมาเลยครับ สองสอง ก่อนหน้านั้นก็ชนะซามโดเรียได้ หนึ่งศูนย์ ชนะลาซิโอ สี่ศูนย์ นะครับชนะอินเตอร์มิลานสองประตูต่อหนึ่งเสมอยูเว่ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับเหมือนกับว่า เอ ซี มิลานแข้งขาอ่อนไปนะครับช่วงนี้นะครับเสมอกับทีมท้ายตารางเยอะหน่อยนะครับทางด้านของอินเตอร์มิลานไม่แพ้กันนะครับสถิติเนี่ยโอ้โหเรียกนะว่าอันนี้ทีมอินเตอร์หรือนี่ ล่าสุดเพิ่งเสมอกับเจนัวนะครับ ศูนย์ศูนย์ แพ้กับซัสซูโลนะครับ สองศูนย์ แพ้ลิเวอร์พูล สองศูนย์ ในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับเสมอนาโปลี หนึ่งหนึ่ง นะครับชนะนัดเดียวเท่านั้นครับจากหกนัดหลังที่ผ่านมาชนะโรม่าสองประตูต่อศูนย์ในถ้วยใบนี้นะครับแล้วก็แพ้กับ เอ ซี มิลานสองประตูต่อหนึ่งนะครับ ผลงานนับเฉพาะเกมในบ้านครับหกนัดหลังครั้งด้านของ เอ ซี มิลานแพ้แค่หนึ่งนัดนะครับที่เหลือเนี่ยเสมออุดิมา หนึ่งหนึ่ง ครับชนะซามโดเรีย หนึ่งศูนย์ ชนะลาซิโอ สี่ศูนย์ เสมอยูเว่ ศูนย์ศูนย์ นะครับแพ้สเปเซียสองประตูต่อหนึ่งเสมอกับเจนัว หนึ่งหนึ่ง นะครับในบอลถ้วยทางด้านของอินเตอร์มิลานนับเฉพาะเกมเยือนนะครับก็แพ้แค่นัดเดียวเช่นกันนะครับชนะสองนัดหนักไปทางด้านเสมอเช่นกันนะครับเสมอถึงสามนัด ล่าสุดก็เสมอกับเจนัวนะครับ ศูนย์ศูนย์ เสมอนาโปลี หนึ่งหนึ่ง เสมออตาลันตา ศูนย์ศูนย์ นะครับ ชนะซาแลนิทาน่า ห้าศูนย์ นะครับแพ้เรอัลมาดริดนะครับ สองศูนย์ แล้วก็ชนะทางด้านของโรม่านะครับสามประตูต่อศูนย์นับเฉพาะเกมในลีกหรือในประเทศเนี่ยทางด้านของอินเตอร์มิลานยังไม่แพ้ใครนะครับแต่ไปแพ้ทางด้านของบอลยุโรปนะครับทางด้านของอินเตอร์มิลาน เรตติ้งวันนี้ครับ ห้า คะแนนแน่นอนครับ อินเตอร์อยู่ที่ แปดสิบเอ็ด เต็มร้อยนะครับ ทางด้านของ เอ ซี มิลาน เจ็ดสิบเก้า เต็มร้อย นัดหน้า เอ ซี มิลานต้องไปเยือนนาโปลีนะครับ นัดหน้าอินเตอร์เปิดบ้านรับซาแลนิทาน่าเป็นงานง่ายนะครับ หลังจากนั้นต้องไปเยือนลิเวอร์พูลนะครับ ที่โดนไปก่อนเลยนะครับ ในนัดแรกในสองเม็ดแล้วนะครับ ลิเวอร์พูลมีทุนไปก่อนแล้วนะครับ คู่นี้ครับเป็นทางด้านของอินเตอร์มิลานนะครับ เปิดราคามาที่เสมอนะครับ แปลกใจนิดหน่อยนะครับ ที่ราคาเอ็นเอียงไปทางด้านของอินเตอร์มิลาน แต่เหลาร้อยหลามองว่าครับตามฟอร์มแล้วเนี่ยทางด้านของ เอ ซี มิลานเนี่ยดีกว่าเห็นชัดเจนนะครับ เพราะฉะนั้นคู่นี้นะครับ ให้รองที่ เอ ซี มิลานนะครับ ราคาเสมอหรือราคาปอปอครับ ครบจบทั้ง ห้า คู่นะครับ วันนี้นะครับ ไปสรุปทีนึงนะครับ คู่แรกครับให้ต่อที่แมนซิตี้นะครับสองลูกควบสองลูกครึ่งครับ คู่ที่สองต่อที่คริสตัลพาเลซครับ ครึ่งควบลูกครับ คู่ที่สาม รองที่เบอร์ลี่นะครับ เป็นพรีเมียร์ลีกของอังกฤษนะครับ ราคาเสมอหรือราคาปอปอนะครับ คู่ที่สี่นะครับ รองที่มิดเดิลสโบรนะครับหนึ่งลูกเต็มนะครับ หรือใครได้ราคาที่ลูกควบลูกครึ่งก็รองได้นะครับ คู่สุดท้ายก็รองที่ เอ ซี มิลานนะครับ ราคาเสมอหรือราคาปอปอนะครับ ถึงตัวผู้เล่นจะด้อยกว่านะครับ แต่ทางด้านของ เอ ซี มิลานทีมเวิร์กดีกว่าแน่นอนนะครับ ครบจบทั้ง ห้า คู่เลยนะครับ วันนี้นะครับก็ขอให้ท่านโชคดีกับต้นเดือนแบบนี้นะครับ แล้วก็ กลับมาพบเราได้ทุกวันแบบนี้ครับ มีทีเด็ดแล้วก็มีสรุปบทวิเคราะห์ดีๆแบบนี้ทุกวันกับเหลาร้อยหลาครับ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ